สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง คลิป Random นี้มาในหัวข้อ ใครที่หลงรักคุณตั้งแต่แรกเจอ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกด้วยเถอะค่ะ มาเช็คพลังงานของคุณนะคะ The Fool ค่ะ Queen of Swords Justice ค่ะ 10 เหรียญค่ะ Ace of Swords หนึ่งดาบค่ะ King of Swords ราชาไม้เท้า The Hierophant เก้าถ้วยค่ะ Nine of Cups Queen of Swords ไพ่ห้าดาบ Five of Swords King of Swords ใต้ไพ่นะคะ โอเค พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่ charming เป็นคนน่ารักสดใสร่าเริงเบิกบาน ชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยว ชอบการผจญภัย ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีความน่ารักมุ้งมิ้งสนุกสนานร่าเริงเบิกบาน แต่ในเรื่องของการทำงาน คุณก็เป็นคนที่เก่ง มีไหวพริบ มีปฏิภาณ คุณเป็นคนที่สำเร็จในเรื่องของการงาน มีเงิน มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของสายงาน คุณมีพลังงานของความเป็น Queen of Swords และ King of Swords ซึ่งคุณถ้าให้คุณทำงานที่มีความละเอียด รอบคอบ ต้องใช้ความละเอียดความประณีตในเนื้องาน คุณก็สามารถจะทำงานนั้นได้อย่างที่คนอื่นให้การยอมรับ คนรอบๆตัวคุณให้การยอมรับ แต่ถ้าคุณต้องไปทำงานที่มีการบุก มีการลุย มีการใช้แรงกายแรงใจใช้พลังงาน คุณก็สามารถที่จะทำงานนั้นได้ ซึ่งคุณสามารถทำงานทั้งด้านบุญด้านบู๊ได้ อีกด้านหนึ่ง คุณก็ยังมีพลังงานของการเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ ชอบในเชิงของเรื่องของสายมูเตลู เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของการทำบุญ สะสมบุญเข้าวัดเข้าวา คุณดูเป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่มั่งมี เป็นคนที่มีทุกๆอย่างครบ เป็นคนที่มองยังไงก็ดูรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อ เป็นคนที่ตลาดต้องการ ใครๆก็ต้องการคนแบบคุณ แต่คุณเอง เป็นคนที่ Queen of Swords ราชินีดาบ แล้วก็จะมี5ดาบ ราชาดาบ แล้วก็1ดาบ คุณเองเป็นคนที่ปกป้องตัวเอง ตั้งการ์ด เป็นคนที่เลือกที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิต เลือกคบคนที่จะให้เข้ามาในชีวิต เป็นคนที่ดูภายนอกคุณอาจจะเป็นคนที่พูดเก่ง สนุกสนานร่าเริงเป็นกันเอง ดู friendly ดูขี้เล่น ดูเป็นมิตร ดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดูน่ารัก ดูมีเสน่ห์ ดูเข้ากับคนได้ง่าย แต่ถ้าเป็นเรื่องของใจ เรื่องของความรัก คุณจะยกให้เป็นเรื่องที่คุณคัดกรองเป็นพิเศษ เป็นเรื่องที่คุณมีกำแพงให้กับความรัก คุณจะไม่ให้ใครเข้ามาทำความรู้จักกับคุณในเรื่องของความรัก หรือมีคอมมิตเมนต์ได้ง่ายๆ คุณจะปกป้องตัวเองอย่างที่สุด เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วใครที่เขาหลงรักคุณตั้งแต่แรกเจอ ในเมื่อคุณมีพลังงานของความน่ารัก มุ้งมิ้งขนาดนี้ มาดูพลังงานของเขานะคะ ใครที่หลงรักคุณตั้งแต่แรกเจอ Nine of Swords พลังงานดูมีความ เร่าร้อนรุนแรง The World Three of Cups The Hanged Man Queen of Wands King of Swords Seven of Pentacles The Devil Two of Cups 10 ดาบ ไพ่เจ็ดถ้วย คนที่แอบหลงรักคุณตั้งแต่แรกเจอ เป็นคนที่เคยมีความเสียใจ ผิดหวังในเรื่องของความรัก ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้ว ผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่ยังโสด แต่มี energy ของการตกเป็น ตัวเลือกตัวสำรองเป็นทางเลือก ซึ่งเขามีความเจ็บปวดในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของจิตใจ เขาไปหลงรักคนที่ เป็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง ซึ่งคนคนนี้อาจจะอยู่ในราศี ธาตุดิน มังกรพฤษภกัน แล้วเขาไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ ที่ คลุมเครือไม่เปิดเผยเป็น toxic เป็นคล้ายๆกับเจ้ากรรมนายเวร จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วเป็นคนที่มีความ รอบรู้ในเรื่องของสายงาน เป็นคนที่มีความฉลาด เขามีความรักให้กับคนคนหนึ่ง อย่างมากมาย ซึ่งอาจจะเป็นความรักแบบ Puppy Love เป็นความรักในวัยหนุ่มสาว เป็นความรักในวัยแรกรุ่น ซึ่งอาจจะมีในเรื่องของความรุ่มหลง ความเสน่หาเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะยังไม่มีวุฒิภาวะในเรื่องของ การงานชีวิตครอบครัว หรือ ความคิดสติปัญญา ที่ ใช้ไตร่ตรองในเรื่องของความรักมากพอในขณะนั้น แต่ตอนนี้คนคนนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ค่อนข้างที่จะจับงานได้ถูกที่ถูกทางถูกจังหวะ และเขาก็รู้สึกว่า เขาอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอใครสักคนหนึ่ง ที่เข้ามาเติมเต็มความรักให้เขา อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง เขาก็เป็นคนที่ปกป้องหัวใจตัวเอง เซฟตัวเองไว้ ในส่วนที่ปลอดภัย แล้วก็ เป็นคนที่ พยายามที่จะใช้เหตุผลใช้ดุลพินิจ ต่างๆที่จะเลือกคบใครสักคน เป็นคนที่หวงเนื้อหวงตัวรักษาเนื้อรักษาตัว คล้ายๆกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วคุณกับเขาจะได้เจอกันเมื่อไหร่ หรือคุณเจอกันแล้ว แล้วแนวโน้ม ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา จะเป็นอย่างไร The Star ราศีกุม ลัคนากุม คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ ธาตุลม กุมมิถุนตุล Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า Temperance เก้าดาบ สี่ดาบ The Hermit สี่ไม้เท้า 10ไม้เท้า 10ดาบ เก้าดาบ 10ดาบ 10ไม้เท้า สองดาบ ใต้ไพ่เป็น Queen of Swords คนคนนี้อาจจะเป็นราศีในธาตุลมมิถุนตุลกุม โดดเด่นที่ราศีกุมลัคนากุม ดาวศุกร์ดาวจันทร์กุม ธาตุดินราศีกัน ลัคนากัน คนที่เกิดเดือนกันยายน ธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เขามีเกณฑ์จะได้เจอคุณ ในที่ที่ใกล้น้ำ ในที่ที่มีน้ำ เขาอาจจะบังเอิญที่จะเจอคุณ ในตอนที่ไปเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตก หรือ คุณอาจจะเดินทางไปเที่ยว เช่นคุณอาจจะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นที่ที่มีน้ำ แล้วคุณจะได้เจอกับเขา เขาจะรู้สึกได้ถึงพลังงานของความดึงดูดระหว่างคุณกับเขา ซึ่งคุณเองอาจจะไปด้วยเรื่องของงาน หรืออาจจะไปในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน แล้วพลังงานของคุณในตอนนั้นรู้สึกเศร้า เหม่อลอย คุณอาจจะกำลังนั่งเหม่อลอยคิดถึงเรื่องอะไรบางอย่าง หรือกำลังเดินสวนทางกับเขา แล้วคุณมองออกไปยังวิวนอกสถานที่ แล้วเขาได้เห็นคุณในโมเมนต์นั้น แล้วเขามีความรู้สึกตกหลุมรักคุณขึ้นมาทันที ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไม ถึงได้ตกหลุมรักคุณเหมือนกัน อันเห็นพลังงานประมาณนี้ ซึ่งพลังงานนี้จะเกิดขึ้น นับจากนี้ไปเป็นเวลาตั้งแต่ 1 เดือน 4 เดือน 9 เดือน แต่ไม่เกิน 10 เดือน ซึ่งคุณกับเขาจะรู้สึกได้ถึงความเป็นคู่เป็นครอบครัว จะมีบางอย่างที่ดึงดูดคุณทั้งคู่ ให้คุณต้องหันกลับมามองกัน เช่น คุณเดินเลยเขาไปแล้ว เขากำลังเงยหน้าขึ้นมามองคุณพอดี แล้วเขาก็จ้องมองตามคุณไป แล้วคุณก็หันกลับมาเพราะรู้สึกแปลกๆ ก็เลยหันกลับไปมอง แล้วคุณได้เจอสายตากับเขา คุณได้สบตากับเขา แล้วคุณเกิดความรู้สึกเช่นเดียวกับเขา คือรู้สึกแอบหลงรักกันนิดๆ อารมณ์เหมือนคนสบตากันแล้วรู้สึกถูกใจ รู้สึกเขินอาย รู้สึกเหมือนมีผีเสื้อบินวนอยู่ในท้อง รู้สึกหัวใจมันเต้นแรงผิดจังหวะผิดปกติ ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอให้คุณมีความสุข สงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ